เส้นฝางไปเมืองคอง สวัสดีจ้า ครั้งแรกของพวกเรานะค่าแถมให้โอ้ขอบคุณครับทะเลหมอก
หนึ่งแผ่น
ว้าว
ร้อยละเจ้า
ครับ คิดถึงจึงมาหาอีกแล้ว เส้นฝางไปเมืองคองคองคอง โอ้เจอน้องแพะด้วย นี่ น้องแพะสวัสดี
ฝนตก โอ้ยไม่มีอย่างให้กิน
สวัสดีจ้า
โอ้ยมาหลายตัวเลยข้างในนู่น
ครับข้างในนู่นอีกหลายตัวเลยนี่คือทางผ่านนะครับ จากเชียงรายเราจะไปที่ เมืองคองนะครับแต่ว่าเป็นมาเส้นฝางนะครับนะก็มาเจอร้านกาแฟแล้วมีน้องแพะด้วยอ่ะ น่ารักน่าชังนะบรรยากาศฝนตกแล้วก็ สวยงามนะคุณเอกนะสวัสดีจ้า
เจ้า
โอ้โห
อันนี้ร้านกาแฟเส้นนี้เป็นเส้นทางครั้งแรกของเราเนาะ
เส้นทางใหม่แล้วก็ไม่เคยมา
สวยงาม ไปดูวิวข้างบนหน่อยพี่ทิพย์
มีความสวยสดงดงามครับโอ้โหกับบรรยากาศฝนตกแล้วก็ตามรายทางมีเมฆหมอกปกคลุมไปทั่วเลยนะ
ว้า ว สวยสวยสวย
ครับ สวยมากเลยครับ โอ้ เขียวขจีครับ นี่เราไม่เคยมาเส้นฝางได้ไงนะเส้นนี้นะครับนะจะทะลุกับเมืองคองนะครับ เก็บบรรยากาศสวยงามให้ได้ชมนะครับ
กาแฟลุงมา
เดี๋ยวอุ่นหนุนกาแฟหน่อยเนาะ
กาแฟบ้านลุงมา
กาแฟบ้านลุงมาเหรอ
ค่ะอันนี้จะเป็นแยกมาฝาง
ครับ ครับ
เลยแม่สวยมานิดหน่อยแล้วก็จะมีแยกมาฝางเลยค่ะพี่เบียร์
อ๋อเสียดายนะ
เราเคยผ่านแต่ไม่เคยลัดทางนี้เนาะ
มาไม่สวยคิดถึงน้องมิวสิกเลยแต่ว่า
คนละฝั่งค่ะ
คนละฝั่งใช่ไหมอ๋อ
มิวสิคอลทางนู้นนะอันนี้เราจะเลยมานิดนึงแล้วก็จะมีแยกใหญ่
ครับ ครับ
ว้าว
บ้านลุงมานะครับนะระเบียงกลางดาวจุดชมวิวว้าวสวยครับ
แต่ฝนตกเนาะ
ครับแต่ว่าสวยไปอีกแบบนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปอุดหนุน โกโก้ชาเขียวไปดูร้านหน่อยไป
ได้เลยครับโอ้โหบรรยากาศสุดๆครับโอ้โห
งามแต่งามว่า อากาศดีเนาะ
ยิ่งเดินทางยิ่งเจอสิ่งใหม่ๆนะครับ ว้าวครับ
บ้านลุงมา
ว้าวเดินขึ้นมาจุดชมวิวข้างบนนะครับ แม้ฝนจะตกแต่ก็จะเก็บภาพความสวยงามให้ได้รับชมนะครับ มีมนต์เสน่ห์เหลือเกินเส้นทางนี้นะครับครั้งแรกของพวกเรานะไม่เคยมาได้ไงเนี่ย ปกติถ้าเราจะไปเมืองคองเราจะไปอีกเส้นทางนึงครับแต่ว่าวันนี้เรามาจากเชียงราย ก็เลย ได้มาเส้นทางนี้นะครับเส้นฝางนะครับ เนี่ยตัวเองก็อยู่ข้างล่าง ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศแล้วเนาะ ครับ โอ้โห
บรรยากาศชุ่มฉ่ำเหลือเกิน
ครับมากับสายฝนนะ
ฉ่ำเหลือเกิน
ครับอ่ะอุดหนุนกาแฟหน่อย
จ้า
กาแฟบ้านลุงมาโอ้โห
เปิดทุกวันเนาะ
ครับ
เอาอะไรดีคะชาเขียวก็ได้ค่ะ ชาเขียวเย็นหนึ่งแก้ว
ครับ
คิวจะมีอยู่4แก้วนะคะตอนนี้
จ้า สักพักเนาะ
ครับ อ่ะรอแป๊บนึงเนาะ
ค่ะ
ครับ โอ้โห
ขนมขนมขนม
นี่คือ เส้นทางผ่านเฉยๆนะครับนะ
นี่อะไรเอ่ยข้าวเงี้ยวกระสาว
แวะนิดนึง
เจ้าข้าวเหนียว
โอ้
ว้า
ค่ะ
ข้าวเหนียวนะครับ
ว
เจ้ามี
อันนี้อย่างขนมเส้น
เจ้า
ไงลองไปชิมไหม เอามาชิมสัก
เนี่ยค่ะเป็นน้ำยาเนี่ยค่ะ
เอาน้ำเงี้ยว
อ๋อ
ค่ะ
โอ้เอาไหมตัวยังจะกินไหม
จัง โอ้
แล้วก็มีน้ำเงี้ยว
หิวหรือยังไอ้เบียร์
แล้วแต่ครับน้ำยากะทิปลาดุก30
น้ำเงี้ยว
บาทนะ
น่ากินน่ากิน
นู่นน้ำเงี้ยวเหรอครับโอ้น้ำเงี้ยวนะครับ
ว้าว โอ้น่ากินอ่ะพี่เอาข้าวเหนียวหนึ่ง เอาน้ำเงี้ยวมาชิมไหม
เอาน้ำยาไหม
น้ำยาหนึ่ง
ครับ
น้ำยาหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
จ้า
ครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวนะคะนี่ไม่ได้เตรียมจ้ะ
จ้า
หนุ่มเส้นตะกี้เอาน้ำยามาเจ้า
เจ้าน้ำยาปลาดุก อากาศดีมาก
ครับ
เหมือนหน้าหนาวเลยเนาะ น่ากินมาก เส้นข้าวเหนียวน่ากิน
ครับ ข้าวเหนียวแล้วก็
น่าทานไปเนาะ
ขนมจีนน้ำยานะครับ ท่ามกลางฝนตกโปรยปลายอย่างนี้เลย
วิวงามงามค่ะ
<laughs> ครับ ขนมจีนน้ำยาครับ กินครับว้าว
อย่างสวย
อร่อยมาก
นำก็
อร่อยครับ
อากาศดีๆเนาะ
ครับ ต้องไปชิมครับ
ชิมไหม Beerทริป ชิมหน่อยข้าวเงี้ยวมีไข่ต้ม อันนี้เป็นเซตข้าวเงี้ยวนะคะสั่งเป็นเซต39
ครับ
บาทถูก
โอ้โห
ขนมจีน35
กินครับ
ลำก็จะได้เหรอ
ละมุนครับ ข้าวหมู อร่อย
อืม
ทางผ่านครับไม่ผิดหวังครับ
เจ้า
อ๋อไม่ละครับ
<laughs> อ๋อ
อ่ะพอดีว่าน้องคนขายทักเราด้วยบอกว่าเห็นเราเคยไปที่งานแต่งกัลยาณิวัฒนานะ
เคยเห็นเราไปงานแต่ง
ก็ดีใจเนาะครับบอกว่าเป็นเพื่อนแต่งงานนะครับ
อร่อย น้ำแต๊ะ
อร่อยนะ ครับ
ลำแต๊ะเจ้า
ครับ ลำขนาดสาว
อร่อยอร่อยทำเองกะ
อร่อยครับ <laughs> ชิมน้ำยาหน่อยชิมน้ำยาหน่อย
น้ำยา
ครับ นี่คือทางผ่านเฉยนะครับ <laughs> แต่ว่าหนีไม่ออก <laughs> ขอมาแวะก่อนครับเนี่ยสีสันระหว่างเดินทางก็จะประมาณนี้นะครับนะ
นั่น มาแล้ว
เนี่ยข้างทางมักจะมีอะไรให้น่าค้นหาเสมอนะครับ
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
โยคือเลยนะโยคือเมีย ถ้าเป็นกะเหรี่ยงก็
น้ำยาอร่อยมาก
อะไรนะ ลืมไปแล้วนะ <laughs> ลืมไปแล้ว
อร่อยเหรอ
ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยง โอ้โห
อาวีระ
อาวีระยังจำได้อยู่
ถึงจะล้ำ
ครับ
ดื่มด่ำบรรยากาศ
โอ้โหสุดๆครับดื่มด่ำมากเลยครับอ่ะ โอ้โห นึกว่าหน้าหนาว
อืม อันนี้กินชาเขียวนะกาแฟกินไปแล้ว ชาเขียวบ้านลุงมา
ชิม ชาเขียวครับ
สาวก็งาม
ครับ
มูลำแป๊ะไปที่ชิมนะ
ชิมครับ
เข้มข้นมาก เข้มข้นสุดๆเนาะ ล้ำอ่ะ
อาหารก็อร่อย
<laughs> น้ำก็อร่อย
น้ำก็นัวลิ้นครับ
สาวก็งามของกินก็อร่อย
ได้ผ่านมาแถวนี้ต้องมานะครับนะ จากเชียงรายก็ปักหมุดเนาะ
มาฝาง
มาฝางก็เจอเลยครับ ครับเส้นทางธรรมชาติสวยงามครับ อ่ะเติมพลังเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะครับ
หัว
ครับแวะตลาดมาลีข้างทางนะมาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารนะครับ
ซื้อเสบียงตุนนะ
ครับ
ดอยไป
ไปเลย
โล่งเลยมันมีคนเลยนะ
ครับ
ฝนตกมาข้าม
อื้อหือ
ขนมไหม ขายอะไรเจ้า
เราซื้อของที่ตลาดนิดนึงนะครับโอ้แต่ฝนตกไม่หยุดเลย
ขึ้นดอยละเสบียงจะไม่ค่อยมีเนาะต้องซื้อขึ้นไป
ครับ
โสมกินสุกนี่อย่างเจ้าอันนี้เป็นหมูยอทอด
หมูยอทอด
เอาหมูยอทอดนึกว่าอะไรนะ
นะ
โอ้ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย
เป็นทุกค่ะ
แวะดูของกินที่ตลาดกันก่อนนะครับ
เจ้า ตอนแรกร้อนร้อน
ครับ
เจ้าไข่ลูกเขย20 บาท
20 บาทนะ
ไข่ลูกเขยก็มี แกงฮังเลไหมเบียร์
อ๋อ50 บาท
สนใจไหม เนี่ยก็
ครับ <laughs>
เอาจ้ะ คนเน่า
โอ้ยำหนักนะ
ยำหนักนะ
ครับ
ไข่ทอด ของกินเมืองเนาะ
หาอะไรเอ่ย ตามหาวัตถุดิบอะไรเอ่ย
อันนี้ใส่เห็ดเนี่ย
ครับ
ต้มปล่อยต้มปล่อยเจ้า ต้มปล่อยต้มกะทินะแม่เนาะ
เจ้านี่กะทิกล้วยนี่ไส้เค็ม
ไส้หยัง
นี่ไส้เค็มนี่ไส้กล้วยเจ้า
อ๋อไส้ถั่วแบบนี้
ข้าวต้มยวนนะเจ้าอันนี้กล้วยใส่ถั่วดำเจ้า
ถั่วเหลืองนั่นนี่เนาะ
ถั่วเหลืองเนี่ย
ไส้เค็มเหรอ
<laughs>
โอ้ขนมครกคุณด้วยใครขนมครกนะ โอ้ข้าวมันน่ากิน
ประมาณ ขนมครก
ข้าวมันนี่ไส้อย่างของเจ้า
มันไส้มันเจ้า
เหมือนกันเนาะ
ไส้มัน
ลูกบาท ฝากพี่ดองอันตรายหน้า
เอามา5 บาทค่ะ
จัดไปครับ
ขนมครกก็น่ากิน60 บาท
อันนี้ของบ๊อบ
เอียง
20 บาท20 บาทอ๋อ
น่ะดู YouTube ทุกวัน
ขอใจเบียร์
<laughs> อ๋อขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณชนะครับ
วันหน้าเหมือนเพียง
อดหนุนอดหนุน
<laughs> อุดหนุนอุดหนุนก่อน
เหม็นแต่
แผ่นละค่ะ
โอ้แม่ค้าดูเราด้วย
ดู YouTube คนทุกวัน
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณชนะครับ
ไปไหนไปการเกษตรเนาะ
ไปอยู่ดอยได้12 วัน
โอ้ไปอ่างขางเงินเนาะ
แล้วเขาจะเลาะดอย
อ่างขางที่เพียงเขาไปไทยนะ
ค่ะ
ครับอาขาก็ไปมาแล้ว
เลาะดอยขึ้นมาคลองแถมไปที่บ้านเตื้อหัว
เจ้า โอ้
<laughs> ครับ
น่าดูนะค่ะไอเบียร์ของเขาอย่างนั้น
ครับ
ขอบคุณค่ะ
กินกับลำหมด
<laughs> ลำใต้ครับครับ
กินอย่างกระลำมด น้ำพริกน้ำผักนี่
<laughs> ขอบคุณครับ
น้ำพริกน้ำผาเจ้า
โอ
ตานั่นเหมือนพี่เอี้ยงไอเบียร์ขอให้นายแม่นแต่ว่ะ
้ ครับ แม่แล้วครับ
ดู YouTube ทุกวัน
<laughs> ครับ
เอาไปคั่วใส่แค่หมูบอ
ก็เลยจำ
ครับอยากอุดหนุนหน่อย
อันนี้ถั่วปลูกเองกะค่ะ
เจ้า
ครับ
ก็อุดหนุนนักๆค่ะคุณจับกันฮะ
5 บาทเจ้า 5 บาท
รู้จักกัน
อ๋อ5 บาท
อุดหนุนกันเยอะ 5 บาทเองโอ้
เจ้า
เอาไป
ถูกๆเลย
คั่วใส่แคบหมู
จ่ายเงินก่อน
ขนาดชอบหมอที่บ้านมงแบบกับที่ไม่จันอ่ะจ้า
ครับ
นี่ยอดปลาร้าค่ะ
เจ้าอันนี้บางไงเจ้า
<laughs>
บางไงเจ้า
อุดหนุนแม่ค้านะครับดูเราด้วยดีใจนะ
ไงก็เอาไปลวกกันน้ำพริกป่าเจ้า
คร
ผมัให้
บ โอ้โห
ค่ะเรียกว่าลำเนาะ
เจ้า
ไปดีไปดีเนอะเจ้า
ขายดีนะครับ
อันนี้
กับ
ปัจจ้าอันนี้มาดูปูเจ้า
ปู
มากูก็เจ็บไป
อันนี้แปลงคนเดียวกันนี่
ออกกันนะสิ เจ้าแบ่งคนเดียวค่ะ
มะม่วงแผ่น
ครับ
แล้วถ้าพี่เอาเอา50 บาทเจ้า3 อัน
โอ้โห ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขายดีขายดีครับ
เจ้า
ครับ
กำสามเลยนะ
50
อร่อยเนาะ
อุดหนุนอุดหนุนนะคนนี้จะมีวัตถุดิบไปทำอาหารยามเย็นนี่ละ
ขายถุงเดียวมีเนาะ ขายกำสาม
ครับ
ถั่วใส่แคบหมู
ครับ จัดไป
ขอบคุณเจ้า
โอ้โห ของหลายอย่างเลย
โอ้ปลานี่
เอาม่วง
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
แบบว่าอันนี้ต้น10 บาทแล้วอันนี้เม็ด22
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ครับครับ
โอ้ผักเยอะแยะเดี๋ยวดูผักก่อน
ครับ หลายอย่างเลย
ผักสด
กรีน คอสผักสลัดนะครับ โอ้
เจ้า
ตลาดการมณีแม่ค้าว่า
พันกิมจูเนอะนี่นะ
พันกิมจู
เจ้าพันกิมจูเจ้า
แถมให้
แม่ค้าแถมให้โอ้ขอบคุณครับนี่
กินแล้วจะติดใจเจ้า
แม่ค้าแถมให้เราโอ้โห
ถูกคนเดียวขายถูก
ตลาดนี้แม่ค้าพ่อค้าใจดีครับก็ใครที่มาโซนนี้สามารถแวะมาเที่ยวมาซื้อของได้นะครับนะ
แค่สไดน่ะ
นี่
ครับ
อันนี้ละอันนั้นซื้อละ 5 บาท5
โอ้
บาท
ครับ
เป็นจะได้ค่ะ20 บาท
ของกินท้องถิ่นราคาไม่แพง
พลาดมันเล่นนี่5 บาท5
นะ
บาท
5 บาท 10 บาท 20 บาทอุดหนุนแม่ค้าพ่อค้านะครับมา
อ๋อ ของด่วนกะ
ครับ เนี่ย
เปล่าแค่
มีคนอุดหนุนนะ <laughs> ครับ เล็กๆน้อยๆช่วยเหลือกันไปนะครับ ตลาดบ้านๆนะครับ
ปลานิลสดๆเอาไปทำอย่างนี้เนาะ
ปลานิลสดๆจากบ่อ ครับ
เผาเนาะ
ครับตัวอย่างครับ
ทอดกรอบ
ซื้อหมูก่อนนะครับขาดไม่ได้เลยครับ
หมูบด สัก50ค่ะ
ว้าว
โอ้หมูสดๆเลย
ครับ อ่ะ เยอะแยะมากมายนะ
เมนูเย็นนี้เรา
ครับไปเลย เดินทางต่อครับ <laughs> นะครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับ แวะขนมครก30 บาทข้างทางก่อนถึงเมืองคอง
หนึ่งอันหรือว่าสองค่ะ
หนึ่งค่ะ
ขนมครกแม่อย่างนี้
ไม่ลาย
ขาย
แม่
ค่ะ
ทุกวันเนาะ
ลาย
เจ้า
ว้าว
ตั้งแต่กายตลอดเดี๋ยวจ่ายตังค์กันเนอะเขาดูเนี่ยนะแม่มาอุดหนุนได้เนาะจะปิดละ
ใจตองก่อน
เจ้า
ก่ะ
ฮะ
มาทำไหมละก่ะ
จะหมดแล้วเจ้า
ว้าว
อ๋อ
ทำเลยๆค่ะ
อาจิ้มก่อนหนึ่ง อืม อร่อยจริง
ขนมครกแม่หลายนี่คือ
ต้องกลับรถมาซื้อเลย <laughs> ทางผ่านเจียงดาวนะแม่เนาะ
ทางผ่านนะครับครับ
เจ้า
ครับ
30 บาท อร่อยมาก
ขายนี่ได้จะได้30 ปีนะได้27 ปีละ
ฮั่น
โอ้
เดี๋ยวย่างละกะแบบแปลงใหม่ๆละกะ
ครับ
เอาอยู่แล้วค่ะ
โอ
คร้
บัดอันัละกำ
บปิดกี่โมงครับเนี่ยแม่
ขายไปเลยเอาหมดว่าครับผม
อ๋อเอาหมดว่านะแม่เนาะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมขอบคุณเจ้า
ขายดีขายดี
ครับขาย
เจ้
เนอะ
ดีขายดีนะครับเนี่ยจังหวัดแพร่เลยนะ
าเจ้า
สูตรแพร่เนาะครับ โอ้ทะเลหมอก สู่เมืองคองอีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศเมืองของน่าค้นหานะครับอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเยือนนะครับ เจอเจ้าถิ่นนะครับ วัว น้องวัวเจ้าถิ่นนะ <laughs> ครับ ครับก็มาถึงเมืองคองไอ้ดองโฮมสเตย์อีกครั้งเนอะที่ได้มาเยือน
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
คิดถึงมากๆครูเองก็เตรียมรังสรรค์เมนู
ยามแลง
ที่ไปซื้อที่ตลาดมานะมีอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้ทำน้ำพริกอ่องกับอันตำบะถั่วฝักยาวตำบะถั่ว ใส่แคบหมูเจ้า
อืม ครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับเนี่ยที่เราไปซื้อมา
น้ำพริกอ่องง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
ต้องมีมะเขือเทศกับพริกแห้งเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีข้าวขิงนิดหน่อย
ครับ
ขมิ้น
อืม
หอมแดงหอมขาวรากผักชี
ครับ
ใส่นิดนิดนึงอย่างก็ถั่วเน่าแผ่นเจ้า
ครับ
ปิ้งมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพิ่มความเข้มข้นค่ะ รสดีชูรส
รสดีชูรส
กะปิ ค่ะง่ายๆแล้วแต่คั่วนี่ก็ง่ายมากใส่พริกหนุ่ม
ครับ ครับ
หอมแดงหอมขาวกะปิเรียบร้อยใส่ขิงนิดนึงแล้วก็
อืม
ตำรวมกับแค่หมู
ครับจัดไปแล้วครับ
นี่จะตำพริกน้ำอองก่อนพริกน้ำพริกอ่องก่อนเจ้า ใส่กะปิเข้าไปเลย เกลือกะปิ หอมขาวหอมแดง รากผักชีซอยนิดนึง ช่วงนี้ก็เงียบเหงาเนาะ
ครับ
แต่คนในพื้นที่มาแอลได้อยู่นะเจ้าคนพื้นที่สีเขียวเนาะ มาได้ เริ่มไถนาแล้วค่ะช่วงนี้
รังสรรค์ รังสรรค์เมนูไปเรื่อยๆนะครับมากินอาหารยามแลงใกล้ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มไถนากันแล้วครับ
ขมิ้นนิดหน่อยเจ้าไม่เดียวปะละ
ตะไคร้
ใส่นิดหน่อยพอละค่ะ ตำ สูตรน้ำพริกอ่องง่ายๆเลยเจ้า ที่สำคัญใส่ถั่วเน่าเข้าไป หนึ่งแผ่น หอมๆเลย ลวกถั่วฝักยาวก่อนเจ้า
ตัวพริกแกงที่ตำนะครับ
แล้วก็แกงหอมๆ เดินมาแล้ว
หอมเนาะ ครับ
เพิ่มหมูบดเข้าไปเจ้าคั่วให้หอมเลย
โอ้ เราจะทดมาเลย หอมครับ ครับ
ทอดให้หอมใส่น้ำใส่น้ำล้างครกไปนิดนึง
เสียงของคุณนวลครับ จัดไป
แล้วก็ใส่ไข่ส้ม
ครับ
ปรุงรส
พริกอ่องสูตรเร่งด่วนรวดเร็ว
สูตรคนเมืองนี่แหละเจ้า
ครับว้าว
เรียบร้อย
ตอนร้อนน้ำพริกอ่องของเราสุกก็มาทำ ครับช่วงตอนรอทำอะไรครับ
ทำพริกแกงถั่วฝักยาวเจ้าถั่วฝักยาวที่ซื้อมาจากตลาดใส่ขิงนิดหน่อยหอมแดงหอมขาวพริกสด
ครับ ครับ
ใช้พริกหนุ่มก็ได้เจ้าแต่เองใจพริกแต้
ครับ
หอมๆใส่กะปินิดเดียว เกลือรสดี ชูรส ตามรวมกันอีละเจ้าง่ายมากแล้วก็ใส่แคบหมูทีหลังนี่
ครับ
หอมเพราะแคบหมูนี่แหละ ใส่แคบหมูลงไปเจ้า
ใส่แคบหมู
ความอร่อยอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
หอม เรียบร้อยแล้วเจ้า
ครับ ต้นหอมผักชีโรยหน้าเข้าไปนะครับว้า
ว้าว
ว
เรียบร้อยแล้วกินด้วยกันเจ้า ว้าว
หอม
หอมเนาะ
ครับ อืม
เรียบร้อย
ครับ เสร็จแล้วครับน้ำพริกอ่อง
พริกอ่องสูตรคนเมืองทำ
ครับ
น่ากิน
ว้าวครับ บรรยากาศนะกำลังไถนาครับ
ถั่วบะทั่วเจ้า เมนูบ้านๆเลย ตำผสมกับพริกแกง คั่วน้ำมันหอมๆ หอมเนาะ
หอมนะ
ค่ะ เรียบร้อย ลองสิคะ นี่มา
มาแล้ว
คั่วบะทั่วคนเมืองเจ้า
ครับ
กินด้วยกันเจ้า
สวัสดีครับไอ้ดองโอ้โห
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคร
ไม่ได้เจอัพี่ดองตั้งนานคิดถึงจึงมาหาอีกแล้วที่ไอ้ดองเมืองคองโฮมสเตย์นะครับนะ
บ
จัดเมนูบ้านๆเลยนะไอ้ดองเนาะ
อ้าว
มีน้ำพริกอ่อง แล้วก็ ตำถั่วใช่ไหม
ค่ะตำบะทั่วสูตรคนเมือง
ตำบะถั่วตัวฝักยาวนั่นเองสูตรคนเมืองเหนือเนาะครับ
เจ้า
แล้วก็ขอ
ของหวานจากตลาด
งหวานตลาด เราครับจัดการนะครับ
ครับผม
ครับมากินด้วยกันว้าวครับ
มารอแล้วนะ
กินก่อนไม่รอแล้วนะ
ขอชิม
โอ้
ตำบะถั่วโคเอี้ยงหน่อยครับ
ฝีมือคุณน้องเอี้ยง รอมาจะหลายเดือนแล้วครับ
ครับ ไม่ได้มาหาหลายเดือนก็
แมน
จัดเมนูให้
นั่น
พี่ดองกินเลยดีกว่าครับ
อ่า
ยามค่ำแล้วกันเนาะครับ กองทัพต้องเดินท้องเพราะว่าพรุ่งนี้จะมี
เข้าป่า
การลุยอีกแล้วอ้าวพอพี่ดองบอกว่ามาหาพี่ดองทีไรนะพาไปเชื่อตลอด <laughs> เข้าป่า
<laughs>
เราเข้าป่า
เข้าดอย
รับน้องรับน้อง
เข้าป่า
ครับน้อง
เราโดนบอยละ
ครับครับพี่ดองครับอะไรครับ
ครับผม
ชิมเลยเจ้าลำมาลำฮุเนอร์
อืม โอล้ำ
แต่กะ
ยอดเลยครับผม
เอาวิระมากนะ
<laughs> อาวิระ
อวีระ
เอาวิระ
ครับ
ได้ใช้ละครับ
ใช่ ล้ำขนาดเลยครับ
ครับ
มาได้ทำคลิปกับชาวกะเหรี่ยงนานนาน
อืม
ไปหลงเสน่ห์
เป็นปีเลยค่ะพี่ดอง
นึกว่าลืมกันเลย
มาลืม
มันลืมครับ ต้องทักทายว่านะโอโมชูเปอร์
โอโมชูเปอร์
ยังจำได้อยู่ครับ
อืม
พอดีว่าช่วงนี้ไปหลงเสน่ห์สาวอาข่า
ใช
โอ
โอ้โห้สาวอาข่าสวยมาก
่
อืม
ครับ
ถ้าน้องมาติดเรียนนี่มาหาละ
โอ้
ครับ
จริง
รอบหน้ารอบหน้า
พอดีแกมีเรียนวันจันทร์
ครับ
อ๋อ
รอบหน้าปามาแน่นอนรอเข้าสวยๆเนาะ
ครับรอบหน้า
ครับ
ครับผม
ชิมน้ำพริกอ่อง กิน
ลำดีครับผม
ลอง
สุดยอดครับ
<laughs> มาเคยกิน
ถ้าภาษาอาข่าว่าอะไรยกลูเมีย
ยกคือ
แปลว่าอร่อย
อืมอ๋อ
<laughs> มาใจได้แค่ได้เมียนะ
ไป อยู่กับอากาบ่อยนะ
มาใจแค่ได้เมียนะ โยโยคือเมีย
ครับ ยกลูเมียว่าอร่อย ถ้ากระเด็นก็แล้ว
ฟังไวๆนึกว่าเขาได้เมียน้อย
ไม่ได้แหมพี่ดอก
โยคือเมีย
ยกลูเมียครับยกคือครับ
โยคือโยคือ
อ๋อ
อร่อยมากนะกินเรื่อยๆนะเพราะว่า
ไอ้ดองเคยกินนั่นนี่หรือยังตำบัทัวสูตรบ้าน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 
ครับ อร่อยจริงครับ
มันโหกนี่จะเป็นตำบะเขือพวงแล้วเนอะ
อ๋อครับ
<laughs> ได้เลย
เราครับลวกเก็ตมาตัว
ค่ะ
ก็ เสียงอาจจะดังนิดนึงพอดีเขากำลังไถนาอยู่เนาะครับ
ค่ะ ฝนเพิ่งตกแต่วิวข้างหลังนี้
ครับ
อืม
แจ่ม
แจ่มมากนะ
อันนี้ล้ำ
หัน
ล้ำขนาดครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหลังกล้องนี้เราก็กินกันเรื่อยๆเนาะขอบคุณพี่ดองที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับนะก็คิดถึงจึงมาหาพี่ดองครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปอยู่กันที่ไหนยังไม่บอกเพราะว่าพี่ดองคิดแผนไว้แล้วจะพาเราไปเชือดที่ไหน
ครับผม ครับ อืม
ได้เลย
<laughs> มาติดตามรับชมเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณไอ้ดองมากครับไอ้ดองอมุ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชเฟอร์ครับ ฝากที่พักด้วยนะครับ
ฝากที่พักตัวช่วงนี้
ไอ้ดองโฮมสเตย์ครับผม
จ้ะ
ครับ
ช่วงนี้มาพักได้เนาะคนในพื้นที่สีเขียว
ครับเฉพาะคนเชียงใหม่ครับผม
ว้าว
ครับ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจสามารถเข้าไปทักในเพจพี่ดองได้พี่ดองก็จะเป็นแอดมินครับสามารถตอบคำถามลูกค้าได้ครับ
ใช่
inbox เข้าไปถามกันได้นะครับ
ค่ะ
ครับมาเจอกันเนาะ
ตาบื้อตาบื้อ
ตะบื้อตะบื้อ
หรือครับผม
จำได้อยู่ตะบื้อตะบื้อครับ
ครับ <laughs>